Just wanna kiss and make up one last time.
อันยองค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่องของ Kaimukishappy จ้า ก็ห่างหายกันไปนานนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแกะของขวัญจาก ARMY Official นะคะ ของขวัญจาก ARMY Official คืออะไร เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะจ๊ะ ARMY Official ก็คือ ARMY ที่เป็นแบบ Official นะคะ ก็คือจะมีสิทธิพิเศษในการดูรูปดูคลิปต่างๆ ที่ไม่มีลงใน Twitter หรือว่า Weverse นะคะทุกคนจะมีให้ดูแค่ ARMY ที่สมัครแบบ Official เท่านั้นนะคะทุกคนแบบรูปพิเศษในเทศกาลต่างๆ หรือว่าวันครบรอบอะไรแบบนี้นะคะทุกคน ซึ่งค่าสมัคร ARMY Official เนี่ยอยู่ที่ 700 บาทนะคะ25,000 วอนตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 700 บาท ซึ่งเป็นการสมัครสิทธิ์เพื่อใช้สิทธิ์ในการดูคลิปดูรูปต่างๆ ที่พูดไปก่อนหน้านี้ แล้วก็รวมถึงการ มีสิทธิ์ในการจองตั๋วคอนเสิร์ตแฟนมิทติ้งก่อน ARMY แบบธรรมดาทั่วไปนะคะทุกคนก็คือ รวมถึงการมีสิทธิ์ที่จะลง raffle หรือว่าการลงตั๋วสุ่มเพื่อจะได้ เราไม่ต้องไปแย่งชิงกดบัตรกับใครนะคะทุกคนอย่างเช่น เราลงชื่อไปใช่ไหมแล้วก็เขาก็จะแบบสุ่มแบบลอตโต้มาว่าคุณจะมีสิทธิ์ที่จะได้ตั๋วไหมประมาณนี้นะคะทุกคนก็คือเป็นการสุ่มแบบดวงล้วนๆเลยนะคะทุกคนประมาณนี้นะก็ถ้าใครได้ตรงเนี้ยใครมีชื่อตรงเนี้ยก็สามารถจ่ายเงิน แล้วก็มีตั๋วในมืออยู่ได้เลย ใครที่ไม่ได้จากรอบ raffle หรือว่ารอบลอตโต้นะคะก็จะมีช่องทางการกดบัตร ซึ่งก็ต้องเป็น ARMY Official อีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคนที่จะมีสิทธิ์ในการกดบัตรนะซึ่ง Big Hit เนี่ยก็เริ่มใช้กฎใหม่ในการกดบัตรเพื่อจะดูคอนเสิร์ตหรือแฟนมีตติ้งกันแล้วนะคะ ทุกคนก็ ใครมีโอกาสมีเงินเนี่ยเก็บเงินไว้สมัคร ARMY Official ได้เลยนะคะเพราะมันคุ้มมากๆเลยนะคะทุกคน หลังจากที่เราสมัคร ARMY Official แล้วนะคะเราก็จะมีสิทธิ์หนึ่งสิทธิ์ในการเลือกซื้อเจ้า ARMY Membership Gift Set นี้นะคะทุกคน ก็มันจะเป็นแบบว่าใครจะซื้อหรือว่าไม่ซื้อก็ได้นะคะเซตนี้14,000 วอนตกเงินไทยประมาณ 390 บาทถึง 400 นะคะทุกคนก็คือเป็นราคาดิบๆแบบไม่รวมภาษีแล้วส่งกลับนะคะทุกคน แล้วก็จะมีค่าส่งในเกาหลี 3,000 วอนประมาณ8 80 กว่าบาทนะคะทุกคน เจ้าตัวนี้เราจะเลือกซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้ ปีนี้เป็นปี แรกนะคะที่ Big Hit เนี่ยเลือกทำว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้นะคะ เพราะปีที่แล้วเนี่ยบังคับมาเลยว่าต้องเอานะคะทุกคน ซึ่งเจ้าเซตนี้ก็คือปีนี้ก็คือใหญ่มาก แต่ว่าเราจะไม่ได้แกะให้ดูนะคะ เพราะว่า ขี้เกียจหลายคนน่าจะเคยเห็นแล้วล่ะเพราะอันนี้มันส่งมานานมากแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะมาแกะให้ดูนะคะ ก็คือเจ้า merch box 2กล่องนี้นะคะทุกคน เป็นของขวัญจาก ARMY Official แบบ Merch Pack นะคะทุกคน ARMY Official แบบ Merch Pack คืออะไรก็ เป็นเหมือน ARMY Official ปกติเนี่ยแหละทุกคน แต่ว่า ค่าสมัครแพงกว่า แล้วก็จะมีของขวัญให้เราทุกทุกไตรมาสนะคะ สิทธิพิเศษเนี่ยเหมือนกันหมดเลยทุกคน เพียงแต่ว่าแบบ Merch Pack ก็จะได้เจ้า merch box มาเป็นของขวัญ 4 กล่องนะคะทุกคน ซึ่งเราได้มาแล้ว 2 กล่องนะจ๊ะ ค่าสมัครของ ARMY Official แบบ Merch Pack นะคะ อยู่ที่ 175,000 วอนนะคะทุกคนตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ 4,900 นิดๆถึง 5,000 เลยนะคะแล้วแต่ rate ในแต่ละวันเนาะ หลังจากสมัครก็คือจบเลยไม่จบเลยสิก็ เราก็ต้อง ไปซื้อเจ้า gift set ที่เราเอาออกไปเมื่อกี้นะคะอีก 14,000 เจ้าบล็อกเนี่ยได้ฟรีนะคะทุกคนเขาก็คงรวมมันมาในราคาของที่ตอนเราสมัครไปแล้วเนาะ 4,900 นั่นนะที่จะเสียเพิ่มเนี่ยก็จะมีแค่ค่าส่งนะคะทุกคนแต่ว่าไอ้เจ้าบล็อกเนี่ยไม่เสียนะคะย้ำนะคะว่าไม่เสียแล้วนะเพราะว่ารวมไปอยู่กับค่าสมัครแล้ว ที่จะเสียก็คือค่าส่งนะคะถ้าเรามีบ้านเกาหลีในการลงของเนี่ยก็ จะเสียค่าส่ง 3,000 วอนนะคะทุกคนก็อยู่ที่80กว่าบาทแต่ว่าถ้าเราส่งตรงมาไทยเลยเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ500ถึง600นะคะแล้วแต่ขนาดกล่องเจ้าตัวนี้ก็อยู่ที่โอ้ยอันนี้กล่องแรกเนี่ยมุกส่งแบบรวมส่งมาก็จะเสียแค่ค่าส่งในเกาหลีนะคะแล้วก็ ไหนจะค่าส่งมาไทยแล้วก็เพราะว่ารวมของมาเนี่ยมันมีเป็นกล่องใหญ่ใช่ไหมมันก็จะแบบเสียภาษีด้วยหารกันก็ตกประมาณ500กว่าบาทเจ้าตัวนี้มุกส่งตรงมาก็500กว่าบาทเหมือนกันแล้วก็ไม่โดนภาษีนะคะทุกคนใครที่สมัครแบบ merch pack เนี่ยแนะนำให้ส่งตรงนะคะทุกคนเพราะว่ามันไม่โดนภาษีแล้วก็เสียแค่ค่าส่งนะคะ แล้วก็ของเนี่ยจะถูกส่งเป็นไตรมาสนะคะเจ้า Merch Box 01เนี่ยเห็นป้าตรงนี้ก็จะเขียนไว้เลยว่า01ก็จะถูกส่งในไตรมาสที่1ก็คือ3เดือน3เดือนของต้นปีนะคะทุกคนเจ้าตัวนี้ก็คือ ไตรมาสที่2นะคะตัวนี้เป็น Merch Box 02นะคะทุกคนก็คือไตรมาสที่2แล้วก็เหลืออีก2บล็อกนะคะที่เรายังไม่ได้ก็คือไตรมาสที่3และ4นะคะก็เดี๋ยวเราจะมา อัดคลิปแยกที่หลังนะคะตอนน้องมาถึงครบแล้วนะ โอเคก็ไม่รอช้านะคะเดี๋ยวเราจะไปแกะรีวิวกัน เลยดีกว่านะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาเทียบขนาดให้ดูก่อน ความสูงเจ้าตัว gift set เนี่ยสูงกว่านะคะแต่ว่าความใหญ่เนี่ยเจ้าตัว Merch Box เราใหญ่กว่าเจ้าตัว gift set นะคะแต่ว่าความหนา เจ้าตัว gift set ชนะนะคะเพราะว่าน่าจะหนาเจ้าตัวโคมไฟนะคะทุกคนโอเคไม่รอช้านะคะเดี๋ยวเรามาแกะไอ้เจ้า Merch Box ที่เป็นของขวัญของคนที่สมัคร ARMY Official แบบ Merch Pack นะคะทุกคน ข้างหลังก็จะเขียนคำว่า Merch Box นะคะแล้วก็ sharp แล้วก็1นะคะซึ่งเจ้าตัวเซตเนี้ยเป็นของไตรมาสที่1นะคะ คนที่สมัคร Official แบบ Merch Pack จะได้ของขวัญ4อย่างต่อไตรมาสเอ้ย4อย่างต่อปีนะคะก็คือแต่ละไตรมาสนั่นเองเนาะ ถ้าจำไม่ผิดเราสมัครมีออฟกันตั้งแต่เดือนไหนนะเดือน6ป่ะหรือเดือน7เนี่ยทุกคนแล้วของที่เพิ่งได้เนี่ย ช่วงมกรากุมภาแล้วนะคะทุกคนโอเค อันนี้มุมนี้ก็จะเขียน เลข101นะคะก็เป็นบ่งบอกว่าไตรมาสที่1นะคะด้านหน้าก็จะเป็นโลโก้ ที่ ด้านตัวกล่องเนี่ยเคลือบด้านแล้วก็ตัวโลโก้เนี่ยเป็นเคลือบมันนะคะทุกคน ผิวสัมผัสเนี่ยเหมือนเจ้าอัลบั้ม BE Deluxe เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า Merch Box ของไตรมาสที่1เนี่ย ข้างในมีอะไรบ้างนะจ๊ะของจริงเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้โหดันตั้งนานนะคะมันเปิดออก เปิดออกแบบนี้นะคะทุกคนโอ้ยสวยมาก ตรงนี้ก็จะ เอาออกนะจ๊ะโอ้ยตรงนี้ก็จะเป็นฉลุโลโก้มาน่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็นผ้าห่มมัมมี่นะคะใหญ่มาก เวอร์เนาะ เป็นโลโก้ ตรงนี้ก็เขียนว่า ARMY แล้วก็ ARMY ด้านหลังก็จะเป็นอุ้ยด้านหลังเป็นสีสลับกันทุกคน ด้านหลังก็จะเป็น BTS นะคะแล้วก็มีความสีม่วงเบาๆให้ดูนะผ้าดีมากทุกคนแต่แบบ ประเทศไทยอะเนาะ ชอบความคุมโทนสีประมาณนี้มากเลยทุกคน ว้ายมีแต่งระบายมาให้ด้วย น่ารักแล้วก็มีป้ายนะคะทุกคน ป้ายที่ไม่มีอะไรเลย อ๋อนี่ไง Merch Pack ขนาด100 cm คูณ140 cm นะคะทุกคน อันนี้ก็กันชื้นนะจ๊ะทุกคน อันนี้วิธีใช้ผ้าโอ้ย คลุมปิดกระโปรงกันโป๊หรือว่าสวมคอก็ได้นะคะแล้วก็หรือว่าคลุมไหล่ อุ้ยหรือว่าเอาเข็มขัดมาผูกเอวให้เป็นแบบนั่นละแล้วก็ คลุมหัว แหม แกะนี่ก่อนละกัน อันนี้จะเป็นโปสเตอร์ผ้านะคะทุกคน อุ้ยเนื้อดีมากฉันอยากให้อันนี้เป็นผ้านี้มากกว่า อุ้ย โอ้ยพี่โอมน่ารักมาก โอ้ยพี่โอมน่ารักมาก ชอบพี่น้ำจุนหน้าแบบทำผมแบบนี้มากเลยน่ารักมากเลยอะ ว้ายกุ๊กวีน่ารักจังเลย ตรงนี้จะเป็นไว้แขวนใดๆนะคะด้านหลังไม่มีอะไรแล้วเนาะ อู้อ่ะ เป็นรูปอัดรูปธรรมดานะคะทุกคน โอเคทุกคนก็ขอจบการ unbox เจ้า Merch Pack ไตรมาสที่1เป็นที่เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะทุกคนหลังจากแกะเจ้า 01 ไปแล้วนะคะเพราะว่าน้องมานานแล้วเราอัดคลิปทิ้งไว้แล้วนะคะทุกคนตอนนี้ก็ 02 เป็นวันนี้เลยนะจ๊ะ ก็ 02 รอบนี้นะคะมาเป็นสีม่วงสวยมากเป็นสีม่วงพาเทลที่สวยมากเราชอบสีม่วงอะไรแบบนี้มากๆเลยนะคะตรงนี้ก็จะเขียนว่า 02 ตรงนี้ข้างหลังไม่มีอะไรนะคะทุกคน ด้านบนนะคะ โอ้ทำไมเขียน ด้านบนก็จะเขียนว่า Merch Box Merch Box 02 Merch Box #2 นะคะ แล้วก็มีโลโก้ Big Hit เหมือนเดิมนะจ๊ะ ตัวนี้ก็เป็นอะไรอะไรเยอะแยะมากมายนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าเนาะ ก็คือเราดู ภาพตัวอย่างมาแล้วนะคะ ก็คือเซตนี้เป็นเซตปิกนิกนะคะทุกคน ก็คือน่ารักมาก เวลาของแต่ละอย่างมาเนี่ยมันก็จะขึ้นในเมนู Weverse นะคะว่า 01 02 มาแล้วก็ให้กดชำระเงินค่าส่งได้แล้วนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเราจะจัดส่งให้ประมาณนี้นะคะทุกคน โอเค เราจะมาเริ่มแกะกันเลยนะจ๊ะ น่ารักมาก ถามก่อนว่าเราจะได้ไปปิกนิกกันหรือเปล่า น้องขนาดประมาณ 36 เซนเลยนะทุกคน ก็คือยาวมากๆ นี่ก็คือสามารถเป็นถาดเป็นจานได้เลยนะคะ โอ้ยแบบใส่ผลไม้แล้วคงจะน่ารักมาก เอาไม่ออก มีน้ำหนักมากเลยทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้สีม่วงนะคะทุกคน แล้วก็ขีดเส้นทับไปแบบดูแบบเป็นปิกนิกนิดนึงเนาะ ความตาราง ด้านหลังก็จะเป็นแบบ เห็นไหมมันเป็นสีขาวล้วน ด้านหลังก็แบบสลัก Big Hit Entertain เรียบร้อยนะจ๊ะ ที่เราได้มาในเซ็ตนะคะทุกคนก็ ว้ายว้ายขาด ขาดแล้วทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอ๋อให้ photocard น่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็น photocard นะคะทุกคนน่ารักมาก เป็นรูปเซตเดียวกับเจ้ากล่องหนึ่งเลยนะคะ merch 01เลยนะ แต่พี่โฮปถ่ายรูปน่ารักมาก ข้างหลังอุ้ยการ์ดสีม่วงสวยมากเลย อันนี้ก็จะเป็น tattoo นะคะทุกคน tattoo ที่จะเป็นรูปรวมตอน ช่วงอะไรนะ ช่วง run Butterfly วะเนี่ย ก็จะมีผีเสื้อ7ตัวแล้วก็ ดอกไม้ที่เป็นประจำวันเกิดของแต่ละ member นะคะทุกคน น่ารักมาก แล้วก็แบบไปติด ได้มา2แผ่นนะคะทุกคน บิงโก sweet potato อ่ะ มีความแบบมีวิธีทำอาหารมาให้ด้วยนะคะทุกคน น่ารักมาก แล้วก็มี น่าจะเป็นตัวอย่าง EP แน่เลย น่าจะเป็น run ที่เป็น EP ทำเมนูนี้อันนี้แน่ๆเลยทุกคน ที่น้องจองกุ๊กเคยทำป่ะที่เป็นแบบมันหวานที่มันติดจานอะเดี๋ยวเราค่อยมาสแกนดูนะคะทุกคน อันนี้เบาอยู่นะคะทุกคน โอ้ยอันนี้เป็นถาดหรือแบบเป็นจานแบบเป็นโลโก้ทุกคน คือแบบมันฉลุให้เป็นโลโก้เพื่อมาวางคู่กันนะคะ ทุกคนก็จะแบบเป็นถาดได้แล้วก็วางแก้วหรือว่าวางอะไรก็ได้นะทุกคนจะใส่อะไรก็ได้อะ ถ้ากลับหัวก็จะเป็น ARMY นะคะน่ารักมาก ดูดิ ถ้ากลับหัวก็จะเป็น ARMY ถ้ากลับด้านนี้ก็จะเป็น โลโก้ของบังทันนะคะ ก็คือแบบการคิดโลโก้เขาแบบคิดมาน่ารักมาก นี่ก็กันชื้นนะคะ เดี๋ยวแกะกล่องม่วง อันนี้ก็คือเป็นผ้าปูรองปิกนิกนะคะทุกคน เหมือนผ้าเช็ดหน้าเลย มีโลโก้น่ารัก ก็คือไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เป็นผ้าเช็ดหน้าได้ หรือว่าจะเอาไปโพกหัวเท่ๆก็ได้นะคะทุกคน ก็คงจะแบบประมาณนี้ โอ้ยบางมาก ในรูปว่าจะใหญ่กว่านี้ โอ้ยน่ารัก เป็นพลาสติกนะคะทุกคน มันน่ารักมาก เป็นมีโลโก้ ตัวนี้ก็คือ บิ๊กฮิต อันนี้ก็จะเป็นชามถ้วยใดๆ มีโลโก้รอบวงเลยนะคะ น่ารักมาก ได้มา2ถ้วยนะคะ ว้าย ว้ายแกน่ารักจัง แกก็ได้มา2อันนะคะทุกคน อันนี้ก็คือหนามากทุกคน ทำมาดีมากๆ มีโลโก้ตรงนี้ด้วยน่ารัก ก็ขอจบการแกะกล่องติ่งแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคน ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ ใครสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ได้เลยนะจ๊ะทุกคน วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ว่าน่าจะมาแกะอะไรให้ดูก็รอลุ้นกันนะคะทุกคน ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย
Smooth like butter, like a criminal undercover. Don't pop like trouble, breaking into your heart like that.